พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคม สัปดาห์ที่ 6 เทศกาลปัสกา บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 18 ข้อ 1 ถึง 8 หลังจากนั้น เปาโลออกจากกรุงเอเธนส์ไปเมืองโครินธ์ เขาพบชาวยิวคนหนึ่งชื่ออาควิลลาชาวแคว้นปอนทัส เพิ่งมาจากอิตาลีพร้อมกับภรรยาชื่อปริซิลลา เพราะพระจักรพรรดิคลาวดิอัสทรงออกพระราชกฤษฎีกาให้ชาวยิวทุกคนออกจากกรุงโรม เปาโลไปพบเขาทั้งสองคน พักอยู่และทำงานร่วมกัน เพราะมีอาชีพเดียวกันคือเป็นช่างทำกระโจม ทุกวันสะบาโต เปาโลถกเถียงในศาลาธรรม พยายามชักชวนชาวยิวและชาวกรีกให้มีความเชื่อ เมื่อศิลาสและทิโมธีกลับมาจากแคว้นมาซิโดเนียแล้ว เปาโลอุทิศตนเต็มที่ในการประกาศพระวาจา เป็นพยานยืนยันแก่ชาวยิวว่า พระเยซูเป็นพระคริสต์เจ้า แต่เมื่อชาวยิวเหล่านั้นต่อต้านและพูดดูหมิ่นพระเจ้า เปาโลก็สะบัดฝุ่นจากเสื้อผ้าเป็นการตอบโต้พูดกับเขาว่า ถ้าท่านไม่รอดพ้นก็เป็นเรื่องของท่าน ข้าพเจ้าไม่รับผิดชอบแล้ว ตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะไปหาคนต่างศาสนา เปาโลออกจากศาลาธรรมไปยังบ้านของทิทีอัส ยุสตัส ผู้เลื่อมใสในพระเจ้า บ้านของเขาอยู่ติดกับศาลาธรรม คริสปัส หัวหน้าศาลาธรรมและทุกคนในครอบครัว มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ชาวโครินธ์หลายคนที่ฟังเปาโลก็มีความเชื่อและรับศีลล้างบาปด้วย บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอนบทที่ 16 ข้อ 16 ถึง 20 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า อีกไม่นานท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเรา และต่อไปไม่นานท่านจะเห็นเราอีก ศิษย์บางคนจึงถามกันว่า ที่พระองค์ตรัสกับเราว่า อีกไม่นานท่านจะไม่เห็นเรา แล้วต่อไปไม่นานท่านจะเห็นเราอีกหมายความว่าอย่างไร และที่พระองค์ตรัสว่า เรากำลังไปเฝ้าพระบิดาหมายความว่าอย่างไร เขาพูดกันอีกว่า ที่พระองค์ตรัสว่า อีกไม่นานนั้นหมายความว่าอย่างไร เราไม่เข้าใจว่าพระองค์กำลังตรัสอะไร พระเยซูเจ้าทรงทราบว่า บรรดาศิษย์ต้องการทูลถามพระองค์จึงตรัสว่า ท่านกำลังถามกันใช่ไหมถึงเรื่องที่เราบอกว่า อีกไม่นานท่านจะไม่เห็นเรา แล้วต่อไปไม่นานท่านจะเห็นเราอีก เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ท่านจะร้องไห้คร่ำครวญแต่โลกจะยินดี ท่านจะเศร้าโศก แต่ความเศร้าโศกของท่านจะเปลี่ยนเป็นความยินดี
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เราได้ฟังเรื่องราวของเปาโล ที่ออกจากกรุงเอเธนส์ไปยังเมืองโครินธ์ เมืองโครินธ์ภาษากรีกโครินตัสแปลว่าเครื่องประดับ ในสมัยของเปาโลเมืองนี้เป็นเหมือนเมืองหนึ่งของกรีซ ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของชาวโรมัน โครินธ์เป็นเมืองหลวงที่ชาวโรมันเรียกแคว้นอาคายา เป็นเมืองสำคัญที่สุดของประเทศ การจราจรจากเหนือจรดใต้ต้องผ่านเมืองโครินธ์สินค้าต่างๆก็ต้องมาขึ้นบกที่ท่าเมืองโครินธ์ ในยุคที่โรมปกครองโครินธ์เป็นเมืองที่มั่งคั่งหรูหราแต่ศีลธรรมเสื่อมโทรม เป็นเมืองที่เต็มด้วยความชั่วช้า ยากที่จะหาใดเหมือน จนกระทั่งภาษาอังกฤษมีวลีว่า to live like a Corinthian ซึ่งหมายความว่าเจริญชีวิตเสเพลสุรุ่ยสุร่าย ประพฤติผิดศีลธรรมเสพสุรามึนเมาและอื่นๆจนถึงขนาดที่ว่าหากจะมีการแสดงละครแล้ว ตัวละครที่แสดงเป็นชาวโครินธ์ก็จะต้องออกมาแสดงเป็นคนเมาเหล้า ชาวเมืองโครินธ์กราบไหว้เทพเจ้าโพไซดอน เนื่องจากความมั่งคั่งของพวกเขามาจากทะเล แต่เทพเจ้าที่ชาวโครินธ์ศรัทธามากที่สุดได้แก่เทพเจ้าอาโพได ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก ในวิหารที่สร้างถวายเทพเจ้านี้ มีพวกฮีโรดูรอย เป็นพระหญิงที่ให้บริการทางเพศอยู่ในบริเวณวิหาร ซึ่งมีจำนวนเป็นร้อยๆคนทีเดียว มีเฉพาะที่สักการสถานแห่งนี้เท่านั้น พระเหล่านี้ดึงดูดผู้แสวงบุญจากทั่วโลกในตอนนั้นให้มาที่โครินธ์ ทุกปีจะมีกีฬาที่เรียกว่าพีช ซึ่งทำให้โครินธ์กลายเป็นศูนย์กลางชีวิตของชาวกรีก ในการเดินทางธรรมทูตรอบที่สอง เปาโลได้มาที่เมืองโครินธ์เป็นครั้งแรก ที่นี่ท่านได้รู้จักกับครอบครัวของอาควิลาและปริสซิลา ที่เป็นช่างทำกระโจม ทั้งสองหนีออกมาจากกรุงโรมเพราะถูกคำสั่งของจักรพรรดิคลาวดิอุส ที่ให้ชาวยิวทุกคนต้องออกจากที่นั่น เปาโลอยู่ที่โครินธ์1 ปีครึ่ง 18 เดือน ท่านพักอยู่กับปริสซิลาและอาควิลา เมื่อสิลาสและทิโมธีกลับมาจากแคว้นมาซิโดเนียแล้ว เปาโลที่ตนเต็มที่ในการประกาศพระวาจา เป็นพยานยืนยันแก่ชาวยิวว่า พระเยซูเป็นพระคริสต์เจ้า แต่เมื่อชาวยิวเหล่านั้นต่อต้านและพูดดูหมิ่นพระเจ้า เปาโลก็สะบัดฝุ่นจากเสื้อผ้าเป็นการตอบโต้ พูดกับเขาว่า ถ้าท่านไม่รอดพ้นก็เป็นเรื่องของท่าน ข้าพเจ้าไม่รับผิดชอบแล้ว ตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะไปหาคนต่างศาสนา ข้อคิดที่ได้จากเหตุการณ์นี้ก็คือการต่อต้านของชาวยิวทำให้คนต่างศาสนาได้รับพระพร การปฏิเสธของชาวยิวเป็นการกระทำของมนุษย์ แต่ในแผนการของพระเจ้าพระองค์ทำให้สิ่งที่มนุษย์ทำผิดพลาด กลายเป็นผลดีสำหรับแผนงานของพระองค์ นั่นคือทำให้เปาโลได้ออกไปประกาศพระวาจาแก่คนต่างศาสนา เปาโลก็ออกจากศาลาธรรมไปที่บ้านของทิเทียส ยุสตัส ซึ่งเป็นผู้เลื่อมใสในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเรายังได้ยินอีกชื่อหนึ่งคือคริสปัส หัวหน้าศาลาธรรม เขาและครอบครัวเมื่อได้ฟังเปาโลแล้ว พวกเขามีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ชาวโครินธ์เองหลายคนที่ได้ฟังเปาโลก็มีความเชื่อและได้รับศีลล้างบาป พระวาจาของพระเจ้าให้ข้อคิดกับเราคือ ในการทำหน้าที่ประกาศของเรา บางครั้งเราอาจพบกับอุปสรรคและการต่อต้าน หรือแม้อาจจะไม่ถึงขนาดต่อต้านแต่ก็เป็นความไม่สนใจใยดี เราก็อย่าไปคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้มเหลว จะมีสิ่งดีเกิดขึ้นอยู่เสมอแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตาม วันนี้พระวาจาของพระเจ้าบอกเราว่า อย่าท้อใจในการทำงานของพระองค์ ตัวอย่างของเปาโลเห็นได้ชัด ถ้าเรามองเผินๆด้วยดูเหมือนว่าท่านประสบความล้มเหลวที่โครินธ์ แต่ที่ไหนได้มีคนที่เชื่อและกลับใจหลายคนตามที่ลูกาได้บันทึกไว้ ขอพระวาจาของพระเจ้าที่เราได้ฟังในวันนี้ เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของเรา และเป็นแนวทางสำหรับเราในการเจริญชีวิต ให้เราพยายามทำความดีด้วยความหนักแน่นมั่นคงอย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าจะมีอุปสรรค เพราะเราเชื่อว่าในแผนการของพระเจ้านั้น พระองค์สามารถทำสิ่งที่มนุษย์ทำเสียหาย หรือผิดพลาดให้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีในแผนการของพระองค์ได้เสมอ อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน